อันนี้คือมิกกี้เมาส์ใช่ไหม
มิกกี้เมาส์
โอเค แล้วอันนี้คือ
มินี่
เดซี่เอ้ยไม่อันนี้อะไรนะ
มินี่เมา
มินนี่เมาส์แล้วอันนี้ลูก
หนูนุ่นนะ
อะไรนะครับ
หนูนุ่นนะ
โอเคอันนี้คือโดนัลด์ดักนะครับพูดอีกทีคือ
เดซี่
เดซี่อยู่ใต้โซฟาแล้วหยิบเดซี่มาก่อนเร็วเดซี่ร่วงไปแล้ว
เรื่องคนไหนเหรอ
ก็หนูโยนลงไปตรงไหนอะลูกหนูโยนเดซี่ไปไหนครับ
เดซี่ก็เป็น
นี่คือซุปเปอร์วิง
นี่จะบอกนักโอกาส
อ๋อ
ป๊าป๊าให้ถ่ายหนู
ป้าไม่ได้กดป้าไม่ได้กดป้าถือไว้เฉย ไม่ได้กดถ่ายได้ไหม
ไม่
ทำไมถึงไม่ชอบหรอครับไม่ชอบออกสื่อหรอมีตัวอะไรบ้างบอกป้าก่อน
มีตัวตักกิน มีตัวตำรวจมันมีตัวอันบัวเหมือนนั้นหายไปแล้ว
ใครทำหายอะครับ
หนู
หนูทำ
เล่นมันโดนหาย
<laughs> เล่นจนหายเลยเหรอ
มันนี่
วันเกิดอาทิอ่ะตอนเช้าตื่นมาหม่าม้าจะพาอาทิไปตักบาตรทำบุญเสร็จแล้วหม่าม้าจะพาหนูอ่ะไปให้อาหารปลานะคะ
หายไปเสร็จก็ป๊าป๊าไทยลา
ใช่แล้วหนูไหว้พระได้ใช่ไหมครับ
ที่ชูฟ้าของอาม่า ที่ชูฟ้าของแม่มาให้นายหนูมาเป็นผีทำไมอ่ะ
เมื่อกี้หนูพูดบอกว่าหนูทูพาไม่ได้ถ้าหนูทูพาแล้วหนูจะแสบใช่ไหมลูก
สรุปทีทูได้ไหมทีทูแล้วมันจะยังไงลูก
หนู
มันตาแฉะ
เอ้า
ไม่แส
ไม่แสบสิ
บ หนูเป็นคนลูก ทูพระหนูไม่แสบแต่ถ้าเกิดคนที่ทูพระแล้วแสบอ่ะเขาเป็นผีลูก
ใช่ ลุงโอ๊ตลุงป๊อปอะลูกทุพระแล้วแสบ แต่ทีไม่แสบโอเค
ไหมครับ
มันเป็นของปลอมทำไมอ่ะ
อะไรของปลอมลูก
อีที่ครูฟ้าอย่ามาเป็นของปลอมทำไมอ่ะ
อะไรที่ทูพาเป็นของปลอมอะหมาไม่เข้าใจ
นี่ นี่อยู่ ใหญ่มากเลยมันนี้ทั้งเห็นแล้ว
อืม
บ้านนี้ถ้าว่าเห็นว่าในทอยบ้านนี้มัน ทาง มันนี้
เท้าอันนี้ก็กันลื่นด้วย แล้วรองเท้าหนูถอด
คุณแม่มาส่งลูกเรียนวันแรกนะครับวันนี้จริงๆคือไม่ได้วันเปิดเทอมนะเป็นวัน Open House
อารมณ์แบบทดลองเรียนอะ
ทดลองเรียนแต่ประเด็นคือเราก็ไม่เคยทด อุ๊ย
อ๋ออ๋อนี่แม่ชน ดังมากเลยอ่ะ สนั่นหวั่นไหว
แม่โลกไปหมดเพราะว่าไม่เคยส่งลูกและไม่เคยแยกลูกออกจากกัน
ที่อยากกินอันนี้อยู่ ขนมอยู่
วาฟเฟิล
มาฟ้อง
กินให้หมดลูกกินให้หมดครับอยู่กันมา3 ปีไม่เคยแยกออกจากกัน จะให้ดูภาพวันนี้ว่าเป็นยังไงบ้างดูซิอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง
ไอโรงเรียนไอทีชื่อโรงเรียนอะไรนะ
โ
อะไรนะ
มี
หมี
วันนี้คุณแม่คนนี้เขาส่งแล้วเดินกลับแบบชิวๆเลยอ่ะ
เออลูกเขาเบบีมากเลยอะ
ไปยังพร้อมยัง ไป
Are you ready?
one two three ระวังหัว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 โหเล่นกล้องเล่นกล้องเด็กเล่นกล้องไปป๊าป๊าลงไปส่งด้วยทีอย่าลืมที่แม่บอกนะลูก
อะไร
อะไรครับสิ
ครับ
หนูต้องยังไงใครมารังแกหนูให้ฟ้องครูนะครับ
ทีหมามีจะสอนให้นี่มามีใส่ให้นี้ให้หนูเดี๋ยวแป๊บนึงฟังมามีก่อนอาทิตย์ดูนะเวลาถอดอ่ะมันก็จะอยู่ที่คอมันไม่หายไปไหนเวลาหนูกินข้าวอ่ะหนูก็ถอดออกแล้วเวลาหนูจะใส่หนูก็ใส่แบบนี้ถ้าหนูใส่ไม่เป็นให้หนูบอกว่าคุณครูช่วยหน่อยครับโอเคไหม
จะได้ไม่ต้องโยนทิ้ง โอเคไป
แต่ถ้าหนูมีอื้อมีฉี่หนูต้องบอกคุณครูนะลูก เข้าไปเล่นกับเพื่อนๆนี่อาทิตย์เพื่อนๆเล่น
เอาแล้วไม่ไปครับ
ก็อาจจะดีขึ้น พอไปอาจจะไม่ร้องไห้บอกใครบอกกูนี่แหละ แต่เขาก็มีความสุขกันของเขาเนาะ เขาอาจจะวิ่งเล่นอยู่ข้างในแค่เราไม่รู้เท่านั้นเอง
เป็นไงฮะความรู้สึกส่งลูกเรียนครั้งแรก
วิววิวว่าปกติเขาก็จะแบบว่าแม่บางทีอยู่กับแยมตลอด24 ชั่วโมงเลยอยู่กับแยมทุกวัน
3 ปีที่ผ่านมาแทบไม่เคยห่างกันเลยพอต้องห่างกันสักแค่มาเรียนหนังสือแค่ไม่กี่ชั่วโมง
3 ชั่วโมง นี่ยังจากกันยังไม่ถึง3 นาทีเลยอ่ะจะตายแล้วเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาอยู่ในโรงเรียนอ่ะเขาจะยอมเล่นกับเพื่อนไหมเขาจะเล่นกับครูไหมเขาจะพูดกับครูกับเพื่อนไหมอะไรอย่างเงี้ย พอตอนน้ำตาไหลเบาๆอีเมื่อกี้เห็นอยู่นะ
ไม่ไหลโทษพ่อแกว่ง ไม่มีอ่ะ
รู้สึกยังไงอะวิวปะล่ะ
วิวดิ
ปกติมันต้องนั่งอยู่
เดี๋ยวป้าป้าครับ
ป้าคะเปิดนี้หน่อยแม่คะเปิดนี้หน่อยเมื่อคืนคุยกับเขานานมากเลยรู้ป่ะเขาคุยรู้เรื่องนะเขาบอกเขาไม่ร้องไห้อะเขาโอเคเขาจะเข้าไปเล่นกับเพื่อนแล้วก็ได้บอกลูกว่าเดี๋ยวพอลูกได้ยินเสียงออดอะดังกิ้งแม่ก็มโนเองนะว่าสมัยก่อนเนาะถ้าลูกได้ยินเสียงออดเมื่อไหร่อะลูกรีบเลยนะแม่จะยืนรออยู่หน้าโรงเรียนเขาบอกว่าเดี๋ยวหนูนะจะไปสั่นกระดิ่งเอง
<laughs> เลิกเรียนเองเนี่ย
เลิกเรียนเองแล้วหนูจะวิ่งออกมาหาแม่เลยแล้วเราก็บอกเขาว่าทีเวลาอยู่โรงเรียนอ่ะหนูต้องการอะไรหนูจะเอาอะไรอ่ะหนูต้องพูดเสียงดังๆฟังชัดๆนะลูกเวลาลูกเจอคนอื่นลูกจะชอบพูดเบาไงเขาก็พูดบอกว่าได้เลยเดี๋ยวหนูจะพูดให้ teacher นะตกใจเลย เมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอะสงสาร ไป
3 hours later.
โอ้ยมือสั่นไปหมดเลย What is it? อะไรคะ What is it? อาทิให้แม่ดูก่อนนี่หนูอันนี้อะไรครับเนี่ยนี่อะไรครับ
หมู
หมูเหรอไปไหนลูกสนุกไหมคะมาอีกไหมลูก มาอีกใช่ไหม ไปกับมามีหน่อยเย่แล้วมีเพื่อนเยอะไหมครับ มีเพื่อนเยอะเลยเหรอแล้วเพื่อนเล่นกับหนูไหมครับ คุณโรงเรียนสนุกไหมลูก แม่ถือกระเป๋าให้ไหมครับโอเค นี่
มันนี่
หนูได้รางวัลเพราะวันนี้หนูเรียนวันแรกใช่ไหมครับ หนูร้องไห้ไหมครับลูก
ร้องไห้
ร้องนานไหมลูกเอา
แบบเดียว
หนูก็เลยได้อะไรไหนรีวิวให้หม่าม้าหน่อยสิ
ได้ อาจารย์ชี
เป็นลายอะไรครับลูก
เป็นแบบของ
อยากกินหรือยังคะ
กินแล้ว
โอเค ว้าวไหม
นี่อาจารย์ชินบัว
โอ้ยหมามีลืมบอกว่าไม่ราดช็อกโกแลตอ่ะ
นี่อาจารย์สามารถหาเราเรา
ใช่ลูก ว้าว กินวิปครีมด้วยเหรอลูก หนูต้องแปรงฟันนานๆนะครับเพราะว่านี้มันหวานมากเลยนะลูก ใช่ไหมครับ
หวานมากเลย เอ๊ะจำมือต้องแข่งขันทำไม
ใช่ครับลูก
ต้องรอตอนมืดๆก่อนทำไม
ใช่ครับก่อนนอน
มันยังเช้าอยู่ทำไม
<laughs> โอ้โหย วิปครีมหนักหน่วงมากตายแล้วอุ้ยดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา หนูคุยกับเพื่อนรู้เรื่องไหมเนี่ย คุยกับเพื่อนรู้เรื่องเหรอ teacher ชื่ออะไรครับลูก
บอ อันนั้นน้ำเย็นใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วหนูก็จิ้มสตรอเบอรี่
ไม่ได้แค่ก่อนเนาะ
อ๋อแสดงว่าเขาหิวกันนะเดี๋ยวหนูก็ให้หลายๆตัวสิลูก
อาจจะไม่ได้หาทำไม
<laughs> มือทีไม่ใช่อาหารลูก เป็นไรลูก ไม่ต้องกลัวลูกเขาอยู่ข้างในลูก
ก็จะตัว
นี่เหรอพี่กระต่ายตัวสั่นเนี่ยเหรอลูก ว้ายตกใจ
ไม่ไหวทำไมอ่ะ
<laughs> แม่ก็ตกใจอะสิลูกเออ